สวัสดีพี่น้อง เราสิไปตลาด กำลังสิขี่รถจักรไปตลาดก่อนพี่น้อง ไปซื้อเครื่องมาใส่ห่อข้าว อ่ะไปกันเลย
เป็นมัน
อืม
ผมไปซื้อผู้กับยากับอันนี้
หือ
ซื้อผู้ซื้อหยัง อ้อยขายจั่งใดนี่
ก็ได้สามลูกก็นั้นห้า ขามป้อมหรือหมายัง
หน่อยหน่อยนี่เนาะ ตัวได้กล้วยตัวนี้นี่
ไร
ตัวนี้
ห้า
โอ้คือหา
เอาสิพันก็ได้ไปไปหยอกไปเอ้ยเต้ตัวใหญ่ ไปเต้ตัวใหญ่
บ่
เออตัวน้อยละห้าพันก็ได้
หาบ่นี่
เอาแปะไปเลย
เดี๋ยวว่าได้
มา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 ปันกัน
จะบอกนะนาง เขาสิยาก
มาเท่าไร
ไปรบกวนตัวลูกกินอะไร
ปิ้งจังไดอันนี้นะ
แปดพันสองพันสิบห้า อะไรไหม
สามสามสิบ
โลเท่าใดก่อน
สามสิบ
เอานะ
เจ้าหาก็ได้บ่
หือ
ได้แต่โลสามสิบ
บ่รุดบ่โมง รุดสิบบ่เอ้ย
เอาให้แน่โลหนึ่ง
รุดไหน
นี่เอาแต่โต๊ะทำนี่เอาโลหนึ่งเออแล้วก็เอา เอาโลหนึ่งบ่
ได้แล้วโลนึงอ่ะเอ้ย
ปิ้งสิห่อ ยิกยิกให้เฮาเบิ่งให้เฮาบ่จักเลย
เล็บบ่มีสิยิกให้เบิ่ง
ประมาณมาต้มเพิ่มเดียว
เออหนึ่งมาทุกคนเด้
พี่พี่มันใส่ถุงเขาแล้วมันหลายถุง อันนี้ถุงเท่าไหร่
อันนี้เด้จ้ะ
ดึงเอาในนั้นก็บ่มี
มาจับจับจับดึง
อย่าพากัน อันนี้เท่าไหร่ก็ เอาอยาก
มาค้ามาค้า
มังไม่ล้วนนะมังไม่ล้วนนะ เดี๋ยวเข้ามาแม่อะ ไม่ล้วนนะมังไม่ล้วนนะ โลสี่สิบมังไม่ล้วนนะ ตอนโลต้องหา
มามาหอดแล้ว มาเดี๋ยวพี่น้องมาหอดเดี๋ยว
หลายแนวก็ดอก
หลายอย่างหลายแนว
นี่แต่เครื่องใช้ห่อข้าว
เครื่องสิใส่ห่อข้าวห่อ
ปลานี่ก็แม่นนี่ ปลา
ห่อข้าว ห่อข้าวประดับดิน หลายอย่างพี่น้องเอ๋ย
อืม โอ้
อืม
นี่
อ่าในมื้ออื่นจึงห่อ
แดงมื้ออื่น ยังบ่ได้เบิด นี่ นี่ก็เครื่องเคี่ยวเพิ่น
ใช่ เครื่องเคี่ยว
อืม อืม สบายดีมาห่อข้าวเด้อเม็ดห่อข้าวนำกันเด้อ
ห่อข้าวพี่น้องเอ้ยห่อข้าว ประดับดิน หลังจากเราซื้อเครื่องมาตั้งเมื่อวานนี้เนาะวานนี้ แต่มาห่อมื้อนี้
ถือเกียมแล้ว
เครื่องห่อเนี่ยโอ้หลายอย่างพี่น้องเอ้ย ครบ ทุกอย่างเลย จักมีหยังก็มีหยังเลยนี่ บอกบ่ถูก
เด้นี่ใส่เออโอ้ย
นี่ เก็บเครื่องใส่
มะเขือ ปิ้งปลากล้วยก็มี ปลา
นี่พี่น้องเอ้ยตัวห่อแล้วห่อแล้วมันจะเป็นจังซี่ห่อแล้ว
หอมมาก
ห่อแล้วมันเป็นจังซี่
เดี๋ยวนี้สิกัน
กล้องนี้แม่นอะไร ครับตัวนี้ นี่ตัวนี้เนี่ยห่อแล้วนะ เป็นแบบนี้ ตามเหียดตามคลอง เดี๋ยวแล้วจะ เบิ่งกันใหม่ หลังจากห่อแล้วแล้วเราก็เอามา มามัดใส่กันพี่น้องเอ้ย เพื่อเพิ่นสิไปแขวนบ่ เพื่อสิไปแขวนไว้ตามต้นไม้ต้นตอก ตามลักหัวลักห้าว พี่น้อง ใช้เบิ่งพี่น้องเอ้ย อ่าสิเป็นแบบนี้พี่น้อง
บ้านไผก็คือกันอยู่บ่
อืม บ้านพี่น้องคือกันอยู่บ่ เอฟ ซี ทั้งหลาย เรียบร้อยแล้วพี่น้องเรียบร้อยแล้ว
เอารถคันไหนสีแดงไปบ่
อืม
เรียบร้อยเรียบร้อย
ตัวนี้มันขดบ่อยากเอาไป
สิไปกับพ่อบอกหรือเห็นบอก
เอาก็ไปกับมึงหั้นแหล้ว
เย้
เดี๋ยวแล้วเรียบร้อยพี่น้อง เกี่ยมใส่มืออื่น
สามโมงเช้าแล้ว
สามโมงเช้าลุกแต่เลิก
เต็มเลย
ใช่
นะพี่น้องเท่านั้นแล้วที่มาพอกันไหม